สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
นะครับ จะสิ้นเทศกาลวันปีเก่า เทศกาลขึ้นปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 19 ยัง 11 วัน การอวยพรปีใหม่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ เพื่อนฝูงนะครับ 15 หน้า 15 หลัง คือ 15 วันก่อนสิ้นปี 15 วันหลังสิ้นปีนะครับ วันนี้พี่น้องหัวหน้าส่วนชาวนราธิวาสทุกภาคส่วนนะครับ ก็ได้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ชุมชน วิสาหกิจชุมชนนะครับ ร้านค้าของประชาชนในหมู่บ้านกลุ่มต่างๆ ที่เราได้ไปส่งเสริมไว้ ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ผลิตผล ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้า ยาบำรุงร่างกาย เช่นน้ำผึ้งรวงชันโรง ซึ่งตอนนี้ขวดละ 600-700 บาท เป็นที่นิยมของพี่น้องคนต่างประเทศ คนไทยกินกันเยอะแล้ว ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวนราหรือว่าต่างจังหวัดที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ ท่านจะซื้อของขวัญปีใหม่ไปอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่ ไปฝากเพื่อนฝูงฝากลูกน้องที่สำนักงาน ก็สามารถที่จะมาซื้อได้ที่ร้านหน้าศาลากลางจังหวัดนราธิวาส หรือว่าตามร้านโอท็อป หรือว่าสั่งซื้อนะครับ เริ่มที่ราคา 700 บาทนะครับ จนถึงไม่เกิน 3,000 นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ เรามีทั้งข้าวเกรียบ ทั้งมูดู ทั้งปลากุเลา ทั้งผ้าทอ ผ้าทอหลังนะครับ ผ้าพื้นเมือง น้ำผึ้งชันโรง น้ำผึ้งป่านะครับ ขิง ข่า ตะไคร้ มูดู มีพร้อมหมดครับ เสื้อที่ผมใส่อยู่นี้ นี่ก็เป็นเสื้อของนราธิวาสนะครับ มะนารอ เป็นเสื้อสัญลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาส ท่านก็สามารถสั่งซื้อได้จากปากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เทศกาลต่างๆ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านที่จะซื้อของไม่ต้องไปซื้อแบรนด์รังนกนะครับ ก็ไม่ห้ามนะ แต่ว่าต้องการอาหารสุขภาพ ของนราธิวาสทุกอย่างที่พี่น้องวิสาหกิจชุมชนก็ดี กลุ่มสตรีทำก็ดีครับ จะเป็นอาหารคุณภาพทั้งหมด และก็ถูกหลักโภชนาการ เรามีการตรวจสอบ มีการพิสูจน์กันแล้วนะครับ อุตสาหกรรมจังหวัดท่านก็ได้ร่วมกันในการรับรองคุณภาพ ถ้าพาณิชย์จังหวัดรับรองคุณภาพให้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ปีใหม่นี้ของขวัญโอท็อปนะครับ ของนราธิวาส สุขใจผู้ให้ ชื่นใจผู้รับนะครับ อันก็ในโอกาสจากสิ้นปีเก่านะครับ ก็ขอให้ท่านทุกท่านได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุข มีความเจริญในช่วงปีเก่านะครับ ปีใหม่เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีวันที่ 1 นะครับ วันนี้ก็อวยพรปีเก่าไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับ ใจผู้ให้ ชื่นใจผู้รับ เอา รับไปเลยเธอ เอา เธอรับไปทางหลัก
จงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ